ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนะคะ เราควรหาครีมกันแดดทานะคะ อยู่บ้านก็ต้องทานะคะ เพราะรังสี UV นี่ร้อนมากนะคะทำให้หน้าเราเป็นฝ้าได้นะคะ เราต้องรีบหามาใช้นะคะ อยู่บ้านก็ต้องทาไปข้างนอกต้องยิ่งทาแล้วก็หาหมวกใส่ด้วยนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็น box set นะคะ ในราคาเพียง 3900 ค่ะ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ จากปกติ box set ตัวนี้นะคะ ในราคา 4665 นะคะ เหลือเพียง 3900 ค่ะ อันนี้นะคะต่อต้าน PM 2.5 ได้นะคะ นี่ค่ะ BA Light Selector นะคะ ปริมาณ 45 กรัมนะคะ ในราคาหลอด 3900 นะคะ เราก็จะได้ตัวแถมตัวนี้ค่ะ BA Lotion N นะคะ 8 มิลอีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ BA Lotion Immerse อีก 1 ชิ้นนะคะ 8 มิลเหมือนกันนะคะในราคา 3900 ค่ะ อันนี้ช่วยให้ผิวของเรากระชับนะคะ ซ่านมาก ใช้ครั้งแรกก็จะให้หน้าเรากระชับนะคะ ใช้เพียงครั้งแรกก็เห็นหน้าเรากระชับนะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทาลงไปแล้วจะซึมซับได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะว่าป้องอันนี้เราทำด้วยแสงสีแดงนะคะ วัฒนกรรมของ POLA นะคะ ใช้แสงสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกัน PM 2.5 ด้วยนะคะ สนใจก็สอบถามเราได้ค่ะ 0623933289 0632219782 นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ